น้องๆสัมภาษณ์นักข่าว ไม่ใช่น้องๆสัมภาษณ์นักข่าวนักข่าวสัมภาษณ์น้อง อืม แล้วใดๆคือแบบน้องก็ความน่ารักของเขา เขาดึงน้องซอยตันเข้ามาด้วยในพื้นที่ข่าวอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของนุกปาย แล้วใดๆความน่ารักของซอยตันเวลาถ่ายรูปก็ดึงพี่เข้ามาร่วม โอ้ย น่ารักเกินเบอร์ ไอ้น้องก็เจียมตัว ไอ้พี่ก็อยากให้ดันน้องเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย ความน่ารักของพวกเขา น่ารักจริงๆทุกคน เนี่ยความสงสัยของบุ๋มมันมาไง ด้วยเงินที่ถวายพระทุกคนที่เงินทำบุญน่ะ ที่ธนดลร่วมมารวบรวบรวมมาสี่แสนกว่าบาทอะ ทำไมแม่เบนเป็นคนถือมา ไม่ใช่แม่เบน พี่แต้มเป็นคนถือมา มากับรถไปไปโอดิโอ ก็เป็นไปได้เนาะว่าเอาไว้กับพี่แต้ม อะไรแบบนี้ไง เพราะว่าเงินก้อนนี้มันเป็นเงินที่ธนดลเป็นตัวตั้งตัวตีแล้ว เงินก้อนนี้เป็นเงินที่พี่ ธนดลเป็นคนถือกล่องนับเงิน แล้วเป็นคนนับเงินด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่นำมาคือรถไปไปโอดิโอจ้ะ คือแม่เบน เอามาตอนยกมาใส่ตรงมาวางตรงพานแม่เบนก็เป็นคนล้วงออกมา สงสัยอีกแล้ว ไปอยู่กับเขาได้ไง ทำไมคนโก้ไม่เป็นคนถือมานึกออกไหม อืม อุ้ยสงสัยเก่งเออนั่นแหละ ดูเขาเหอะ เอาอีกแล้วบุ๋มเอาจริงนะทุกคนเนาะว่าไหม ควรจะเป็นคนโก้เป็นคนเอามาไง อืม น่าจะเป็นคนโก้เป็นคนเอาเออนั่นแหละดูดู ดูความน่ารักของเขาต่อสงสัยอีกแล้ว
จำปาสีนะครับเลขบัญชีเจ็ดสองเก้าสองสี่เก้าสองสามสี่ศูนย์ครับ
ได้ครับผม
เดี๋ยวปักปักให้เลยนะ
เดี๋ยวจะขึ้นตรงนี้ครับ
ครับขึ้นได้เลยนะครับ
ก็สามารถร่วมบุญได้นะครับ
ร่วมบุญได้นะครับ
ที่วัดป่าเกษตรวัดป่ารัตนเกษมหรือวัดสาราแดงนะครับผม ก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆในทุกๆสะพานบุญเลยนะครับก็ขออานิสงส์นี้จงให้พี่ประสบแต่ความสุขแล้วก็พบเจอแต่สิ่งดีๆกัลยาณมิตรที่ดีแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยครับ
แล้วก็อยากให้ฝากถึงนี่พูดกับพี่ๆรับชมผ่านทางไลฟ์เยอะมากๆเลย ก็มีหลายท่านที่บอกว่าร่วมบุญมาแล้วด้วย
อืม
ครับ ก็ ให้ฝากถึงแฟนๆหน่อยฮะ
อ๋อเขาฝากกันเมื่อกี้มีมีมีที่ที่เรามารับต่อยอดใช่ไหม
ใช่
มีพี่ๆเขาฝากมาจากทางบ้านด้วย
ครับ
ครับก็อนุโมทนาสาธุครับพี่ๆทุกคนครับก็ขอบคุณตั้งแต่ไปไปเริ่มทำโปรเจกต์แรกๆจนถึงตอนนี้เลยแล้วก็วัดศาลาวัดศาลาแดงเนี่ย หรือหรือวัด
วัดป่า
วัดป่ารัตนเกษมอ่ะจริงๆเราจะรู้รู้จัก รู้จักจากพี่แต้มเนาะ
ใช่
อ่าแล้วก็ไปไปก็มาร่วมทำบุญแล้วนุ๊กก็จึงได้มารู้จักแล้วก็ได้มาร่วมบุญด้วยกันครับก็อนุโมทนาบุญกับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่ร่วมทำบุญที่มีใจศรัทธาร่วมกับพวกเรามานะครับ ในครั้งนี้ที่เราจะร่วมสร้างเมรุเราไม่รู้หรอกว่ามันจะนานขนาดไหนเมรุจะเสร็จศาลาจะเสร็จทุกอย่างจะเสร็จแต่ว่าก็สิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำก็ขอให้ทุกคนได้บุญ เต็มๆไปเลยนะครับให้มาเท่าไหร่ก็ขอให้ได้กลับคืนร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ
อ่าสุดท้ายครับก็ให้ทั้งคู่ฝาก ผลงานแล้วก็ให้พี่ๆ เอฟ ซี แฟนคลับติดตาม support ตรงนี้ต่อไปเลยครับ
เริ่มจากนุ๊กธนดลก่อนเลยครับเพราะผลงานเยอะมากเลย
เอ่อก็ผมนุ๊กธนดลนะครับ กลัวไม่คือเอาไปลงแล้วเขาไม่รู้จักใครวะเออต้องแนะนำชื่อไว้ก่อน
อ่าอ่า สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยครับ
อ่าสวัสดีเป็นการครับผมนุ๊กธนดลครับ แล้วบางคนก็เขาก็จะคอมเมนต์ไม่ได้แล้วว่าเฮ้ยมึงใครวะอะไรเงี้ยบอกชื่อไปแล้วไง
ไม่สุดท้ายนะครับไม่คืออยู่ท้ายคลิปแล้วครับ
อะ
ครับ
ไอคิดว่าล่ะก็ฝากผลงานด้วยนะครับทุกคนครับ ก็ในนามนุ๊กธนดลนะครับตอนนี้ก็มีมีเป็น ทั้งภาพยนตร์ทั้งหนัง ทั้งพรีเซนเตอร์ทั้งโฆษณาทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็มีเพลงล่าสุดเลยที่เพิ่งปล่อยไปนะครับมีใจก็พอมานะครับเป็นเพลงสไตล์แนวเก่า นะครับผมก็ฝากกดเข้าไปฟังได้ตอนนี้ก็ หนึ่งแล้วนะ
หนึ่งล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ถึงเหรอ หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนกูอยากอายเขา กูอยากอายเขากันมันบ่หอนไปวันหนึ่งหนึ่งล้านนะ
เอา
เออ แสนกว่านี่แหละครับมันไม่ได้ดังครับ ฝากเข้าไปฟังหน่อยฮะ เผื่อมันจะได้มีมีคนฟังครับแล้วก็ ฝากติดตาม นุกทั้งนุกและปายด้วยนะครับผมบางครั้งอาจจะ ในเวลาข้างหน้าอาจจะมีไม่ว่าจะเป็นงานคู่หรือเป็นพรีเซนเตอร์หรือเป็นหนังเป็นละครอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ
น้องปายครับ
ครับผม ป๊ายปายโอริโอ้ครับก็ยินดีที่ได้รู้จักพี่ๆไทยทุกคนเลยนะครับก็ ฝากผลงานเพลงซิงเกิลล่าสุดจากป๊ายปายนะครับชื่อผลงานเพลงว่ารักษาไม่ได้ในช่องทาง YouTube ป๊ายปายโอริโอ Channel ครับ
โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ครับ
มามาไอ้ตะป๊อตะแป๊ะ ไปไปพูดเอง
นี่นี่มามายืนมายืนมายืนยืนนี่
มายืนเข้าทีมฮะ
ยืนนี่
เอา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 
มายืนมายืนนี่มายืนนี่มายืนนี่ก่อนยืนนี่อ่ายืนปั๊บ
ก็หลายๆท่านนะครับก็
นี่ผมจะพาไปดูป่าตรงนู้นนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกน้องมาทำไมครับเนี่ย
ถ่ายรูปรวม
เอาเดี๋ยว ขอบคุณหน่อยครับ ไหนๆก็ใส่เสื้อมาเต็มยศแล้ว
วันนี้ขอบคุณนะครับจิตศรัทธาแฟนคลับเพลงพี่ปายแล้วก็เพลงพี่ปาย
โอ้ยไปวัดเขาห้ามใส่หมวก เอ
เห็นเพื่อนผมนะฮะ
ไทนิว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 
ไทนิวนะครับโอ้โหสวัสดี นะครับแล้วก็แฟนคลับพี่ปายเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้คือเราคือเราเจอกันหลายรอบแล้วเพราะว่าทุกคนสายบุญมากนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสเหมือนสร้างวัดเต็มๆให้เป็นวัดขึ้นมา เมรุไว้ฌาปนกิจนะครับก็ขอให้ทุกคนได้บุญกันเยอะๆวันนี้พวกเราซอยตันเจ็ดวัดหัวใจพระกุศลทอมมี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยว บอกเลยถือไม่ พระจังหวะบอกอยู่เอาบอกดู
ครับก็ขอบคุณนะครับทุกคน
โอ้ครับอันนี้ก็เป็นบุญใหญ่ถือว่าเป็นบุญใหญ่นะครับที่จะได้ร่วมสร้างเมรุ เป็นสิ่งสำคัญ ในวัดเลย นะครับผมที่ จะได้มีเมรุไว้ทำฌาปนกิจนะครับก็ ขออนุโมทนาบุญที่ทุกคนที่ร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะครับขอให้ได้บุญกันเยอะๆนะครับ
สา
สาธุสาธุ
ครับผมวันนี้ก็ เดี๋ยวให้น้องถ่ายรูปกับ พี่ๆนะครับขอบคุณน้องๆครับผมนะครับท่านที่สอบถามมาว่า ช่องทางไหนนะครับ
เดี๋ยวปักปักเลยนะปักเลย
ช่องทางไหนในการร่วมบุญนะครับก็ เป็นบัญชีของทางวัดป่ารัตนเกษมได้เลยนะครับ
ถ่ายรูปหมู่ครับถ่ายรูปหมู่ถอยหลังครับ
เดี๋ยวผมส่งให้
ตัวนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณหน้าจอทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็บัญชีร่วมบุญเราปักไว้ให้แล้วเนาะนะครับ สามารถร่วมบุญได้นะครับเป็นบัญชี